สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ suthichai live วันนี้วันสงกรานต์ในหลายประเทศในภูมิภาคนี้ รวมถึงเมียนมา นี่คือภาพเก่าขององซานซูจีในวันตะจานหรือวันสงกรานต์ในอดีตครับ ภาพนี้ผมนำมาเพื่อจะเตือนความทรงจำว่า วันนี้เป็นวันสงกรานต์ของชาวเมียนมาเหมือนกันเขาเรียกตะจาน แต่ว่า มีกิจกรรมต่อต้าน รัฐประหารไม่เฉลิมฉลอง สงกรานต์ วันนี้องซานซูจีซึ่งกำลังถูกกักขังอยู่ จะรำลึกถึงวันสงกรานต์อย่างไรไม่ทราบเพราะว่า ไม่มีใครเข้าถึงเธอได้ แต่ก็แน่นอนครับผมก็เชื่อว่าเธอคงจะต้องมีความโศกสลด เศร้าสำหรับประเทศของเธอเองที่เธอได้ต่อสู้มาตลอดชีวิต และมา ลงเอยเช่นนี้ ในขณะที่เธออายุ เจ็ดสิบห้า ได้ต่อสู้มาตลอดตั้งแต่เป็นสาว ถูกกักบริเวณ ถูก ตั้งข้อหาถูกกลั่นแกล้ง จนกระทั่งเธอดิ้นรนจนประเทศของเธอจัดให้มีการเลือกตั้งและประชาชน ก็ เลือกเธออย่างท่วมท้นล้นหลาม แต่ว่ากองทัพเมียนมา ที่ ติดอยู่กับอำนาจมายาวนานไม่ยอม ไม่ยอมให้ประเทศเปลี่ยนเข้าไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง จึงได้เกิดรัฐประหารวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ผ่านมาสองเดือนเศษวันนี้วันที่สิบสี่เมษายน วันตะจานวันปีใหม่ของเมียนมาเหมือนกับวันปีใหม่ของไทย วันปีใหม่ของคนลาวและกัมพูชาแม้กระทั่งสิบสองปันนาทางใต้ของจีนก็มีการฉลองวันสงกรานต์เช่นเดียวกับเราเหมือนกัน เมื่อวานนี้มีข้อความจาก ประธานาธิบดีโจไบเดนที่น่าสนใจเป็นครั้งแรกครับที่ ผู้นำของสหรัฐส่ง คำอวยพรมาถึงเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บอกว่า ในชุมชนเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงนี้นั้นมีการเฉลิมฉลองปีใหม่ในลักษณะ ไวสัก นวรันเทรสงกรานต์ และ ปีใหม่ในหลายๆชื่อหลายๆรูปแบบ โจไบเดนส่งคำอวยพรปีใหม่มายังชาวบังกะลีชาวกัมพูชาชาวลาวชาวเมียนมาชาวเนปาลชาวสิงหลชาวทมิฬชาวไทยด้วยครับ เป็นปีปีใหม่วิษณุสำหรับชาวเอเชียจำนวนมาก นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ ที่โจไบเดนนี่รู้สึกว่าจะมีที่ปรึกษาที่ดีครับทำการบ้านให้ว่าเออวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายนนี้เป็นวันปีใหม่ของชาวเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงมีข้อความที่ส่งมาให้คำอวยพรสวัสดีปีใหม่มายังชาวเอเชียต้องถือว่ามีความสามารถในการสร้างศรัทธาและความเชื่อมโยงได้อย่างน่าสนใจ คนเมียนมาเห็นสารนี้จากโจไบเดนก็คงตั้งคำถามครับว่าแล้วจะมาช่วยกดดันให้กองทัพเมียนมายอมที่จะกลับไปสู่ภาวะปกติเจรจาต่อรองกับฝ่ายพลเรือนอย่างไร นี่ นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งอีกข้อความหนึ่งครับมาจากทูตพิเศษว่าด้วยกิจการเมียนมาของเลขาธิการ ยู เอ็น คริสเตียน ชาเนอร์เบอร์เกเนอร์ซึ่งตอนนี้อยู่ในกรุงเทพ เธอเขียนข้อความบอกว่าวันนี้ติงยานหรือตาจานควรจะเป็นวันแห่งความสุขสนุกสนานควรจะเป็นวันเฉลิมฉลองความสุขแต่โชคร้ายที่ไม่มีอะไรให้เฉลิมฉลองในเมียนมาข้าพเจ้าหวังว่าน้ำที่เรานำมาใช้ในวันสงกรานต์ที่เรามาพรมเพื่อที่จะชะล้างความโชคร้ายทั้งหลายบาปกรรมทั้งหลายคงจะเป็นความจริงเพราะว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมาในเมียนมานั้นมีการทำบาปไว้มากมายข้าพเจ้าหวังที่จะร่วมฉลองปีใหม่กับทุกท่านที่จะได้อิสรภาพในอนาคตนี่ก็เป็นข้อความที่มาจากทูตพิเศษที่มาจากสหประชาชาติที่กำลังมาที่บริเวณย่านนี้เพื่อที่จะมีบทบาทในการช่วยในการเฉลิมฉลองเสรีภาพถ้าหากสามารถนำสันติภาพมาที่นี่จะสังเกตนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนก็ดีทูตพิเศษของ ยู เอ็น ก็ดีต่างก็มองว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่แต่สำหรับเมียนมาแล้วเป็นวันแห่งความทุกข์ระทมพอสมควรในเมียนมาวันนี้ก็มีภาพสองด้านครับด้านที่ต่อต้านไม่ยอมรับกับด้านที่ เป็นการฉลองปีใหม่ มีภาพการเต้นของนักเรียนนายร้อยที่เมียนมามุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งประชาชนชาวบ้านออกมาไม่ยอมรับรัฐประหาร และก็ประกาศว่าจะไม่เฉลิมฉลอง ดูภาพและเสียงนี้ก่อนนะครับ นักเรียนนายร้อยที่เมียนมาวันนี้ฉลองสงกรานต์ด้วยการเต้นตามเพลงนี้ครับ นี่เป็นเสียงเพลงและจังหวะการเต้นนั้นเป็นนักเรียนนายร้อย แต่งชุดทหารอย่างที่เห็นกัน บางคนก็แต่งเป็นชุดสงกรานต์ นี่ก็คงจะเป็นกลุ่มคนที่กองทัพบอกว่าเป็นวันเฉลิมฉลอง ดังนั้นควรจะต้องมีพิธีการเต้น แสดงให้เห็นว่าทุกอย่างกลับมาสู่ภาวะปกติ แต่ความจริงก็คือว่าในเมียนมาวันนี้ไม่มีอะไรปกติครับ ท่านคงได้ยินเสียงจังหวะการเต้น อีกภาพหนึ่งตัดมาเลยครับ หลายๆเมืองวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยมีการเดินขบวนต่อต้านรัฐประหารครับ นี่คือชาวบ้านที่มันเดเลและหลายๆจุดในย่างกุ้ง และในเมืองอย่างจะเห็นภาพนี้นะครับ มีการชูธงและชุมนุมกัน เพื่อที่จะบอกว่าวันนี้ถึงแม้จะเป็นวันตะจานวันปีใหม่ของเมียนมาแต่เราไม่มีอะไรจะเฉลิมฉลอง ดังนั้นเราขอคว่ำบาตรการเฉลิมฉลองของรัฐบาลทหาร เห็นไหมครับว่านี่คือความแตกต่างในเมียนมาวันนี้ เพราะว่ายังมีภาพของชาวกะเหรี่ยงชาวเมียนมาที่หนีตาย หนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในที่ต่างๆ หลังจากโดนระเบิดทางอากาศ โดนถล่มโดยกองทัพเมียนมา และต้องหนีมาซ่อนอยู่ในอุโมงค์บ้าง ในถ้ำบ้าง ในรัฐฉาน รัฐกะเหรี่ยง ในหลายจุดที่กองทัพเมียนมายังถล่มโจมตีตอบต่อเนื่องอย่างที่เห็นอยู่ครับ นี่เป็นภาพที่มีการส่งมาโดยหน่วยที่รณรงค์ขอความช่วยเหลือโดยการบริจาคให้ไป Burma Campaign ซึ่งเป็น เอ็น จี โอ หน่วยหนึ่งที่เห็นภาพเด็กๆคนแก่ที่ต้องหนีตาย เพราะหมู่บ้านตัวเองนั้นโดนกองทัพเมียนมาถล่มลงมา ตั้งแต่ทารกที่อุ้มอยู่กับเด็กๆและคนแก่นี่คือชะตากรรม ของคนที่หนีตาย วันสงกรานต์คนเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไม่มีอะไรเฉลิมฉลองเท่านั้นครับ แต่คนเหล่านี้ตกอยู่ในสภาวะที่ไม่รู้อนาคตตัวเอง บ้านช่องตัวเองก็อยู่ไม่ได้ ข้าวปลาอาหารก็กำลังขาดแคลน ขณะเดียวกันในย่างกุ้งวันนี้เป็นภาพที่ขัดกับการเฉลิมฉลองอย่างยิ่ง ไม่มีใครเลยครับ เป็นเมืองร้างในหลายๆจุด นี่คือเมืองย่างกุ้งซึ่งปกติเป็นเมืองที่แออัดยัดเยียดที่สุดของเมียนมา แต่วันนี้ผู้คนตั้งใจครับที่จะแสดงให้เห็นว่าไม่มีอะไร ที่จะเฉลิมฉลองกันวันนี้ เพราะเป็นวันแห่งความวิปโยค ฉะนั้นจึงเรียกได้ว่าเป็นสงกรานต์วิปโยคของคนพม่าส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าบางส่วน เช่นที่ยักษ์ไข่ก็ยังมีการทำพิธีสงกรานต์กัน แต่ว่าเมืองอื่นๆเมืองใหญ่ๆที่ประชาชนส่วนใหญ่ของเมียนมาอยู่นั้นไม่ต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองใดๆทั้งสิ้นครับ เราก็จะเห็นว่าณจุดนี้ยังมีความทุกข์ระทม ยังมีความเศร้าโศกสโศกา และมีการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ที่เมียนมาคือขนมประจำเทศกาล ซึ่งเป็นแป้งไส้น้ำตาลปี๊บ โม่งโลงเยโป ปั้นแป้งเป็นข้อความต่างๆเพื่อส่งสารถึงประชาคมโลก การเขียนข้อความแปะคู่กับขนม เป็นขนมลักษณะนี้เลยครับ ซึ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แสดงถึงการไม่ยอมรับต่อต้านกันอย่างมีนัยยะสำคัญยิ่ง อีกด้านหนึ่งการดิ้นรนของฝ่ายอารยะขัดขืนก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าทางการจะปิดอินเทอร์เน็ตบ้าง จะมีการขัดขวางไม่ให้มีการสื่อสารผ่านแอปบ้าง แต่คนรุ่นใหม่ของเมียนมาน่าทึ่งมากครับ พอเกิดวิกฤตเช่นนี้ก็หันไปทำหนังสือพิมพ์ ชื่อระเบิดขวด นี่ครับ ที่น่าสนใจคือว่าตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในอินเทอร์เน็ต ปกติก็จะสื่อสารกันในอินเทอร์เน็ต ใช้แอปใช้โซเชียลมีเดียแต่ว่าเมื่อทางการขัดขวาง ถูกปิดกั้น คนรุ่นใหม่ก็หันมา ใช้วิธีทำหนังสือพิมพ์เฉพาะกิจ ชื่อหนังสือพิมพ์โมโลทอฟ หรือระเบิดขวด ที่นั่นอ่านว่าโมโลโต มาจากโมโลทอฟค็อกเทล ซึ่งก็คือระเบิดขวด เป็นอาวุธที่คนรุ่นใหม่ทำขึ้นมาเองเพื่อต่อสู้กับการปราบปรามของทหารที่ใช้อำนาจรุนแรงมาก หนังสือพิมพ์เฉพาะกิจนี้ มีหน้าที่คอยที่จะให้ข้อมูลล่าสุด เกี่ยวกับการต่อต้านการประท้วง ตีพิมพ์จำนวนประมาณ ห้าพัน ฉบับ แจกจ่ายให้ประชาชนในย่างกุ้ง ตีพิมพ์แจกต่อกันอีกประมาณ สามพัน ฉบับที่บันเดเล นอกจากนั้นก็ยังมีเวอร์ชันที่เป็น พี ดี เอฟ ดาวน์โหลด ให้คนอ่านกันได้ในมือถือ ว่ากันว่ายอดดาวน์โหลดเนี่ยมี เจ็ดพัน แปดพัน ครั้งแล้วครับ การทำหนังสือพิมพ์เฉพาะกิจนี้ถือว่าเป็นการหาวิธีที่หลีกเลี่ยงอำนาจเผด็จการแต่ก็เสี่ยงพอสมควรครับ เพราะว่าการทำแบบนี้อาจจะมีความผิด เพราะว่าในเมียนมาการทำสิ่งพิมพ์ตีพิมพ์นั้นจะต้องขออนุญาต ถ้าไม่ขออนุญาตมีการเผยแพร่สิ่งพิมพ์ โดยเฉพาะถ้าฝ่ายทหารเห็นว่าเป็นการคุกคามความมั่นคง อาจจะมีความผิดติดคุกได้ถึง สิบ ปีทีเดียวครับ แต่ว่าคนรุ่นใหม่นี้ก็ไม่กลัวครับ บอกว่าเชื่อว่าถ้าพวกเขาติดคุกคนรุ่นหลังๆก็จะทำต่อไป และเขาเชื่อว่าหนังสือพิมพ์ชื่อโมโลโตะหรือโมโลทอฟนี้จะเคียงคู่กับการต่อสู้กับพวกเขาจนได้ชัยชนะ ที่ผมทึ่งอยู่ตรงที่ว่าคนรุ่นนี้เนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์น้อยอยู่แล้ว และผมก็ไม่เคยคิดว่าพวกเขาจะไปเรียนรู้วิธีการทำหนังสือพิมพ์แบบคนรุ่นเก่า และสามารถจะตีพิมพ์ และสามารถที่จะเขียนเรียงความเสร็จ และก็ออกมาเป็นหนังสือพิมพ์อย่างที่เห็นอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าการทำหนังสือพิมพ์กับการทำอะไรบนโซเชียลมีเดียนี่ต่างกันพอสมควร แต่คนรุ่นนี้ของเมียนมาพร้อมจะฝึกฝนศึกษาในอดีตมาใช้ปัจจุบัน และปัจจุบันเพื่ออนาคตอย่างน่าทึ่ง ฉะนั้นคลิปนี้ก็บอกว่าเราเนี่ยต้องการจะทำวรรณกรรมปฏิวัติ และก็แจกจ่าย คนนี้เห็นไหมครับต้องปิดหน้าด้วยนะ จะไม่ปรากฏชื่อผู้พิมพ์ผู้โฆษณาบรรณาธิการใดๆทั้งสิ้น บอกว่าเราอาจจะติดคุกหลายปีก็ได้ แต่ว่าเราก็เชื่อว่านี่เป็นวิธีการสื่อสาร ท่านดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ได้นะครับ บอกว่ามีคนประมาณ เจ็ดพัน คนได้ดาวน์โหลดไปแล้ว และก็คนที่อยู่นอกชานเมืองออกไป ก็พิมพ์ขึ้นมาต่อเนื่องไปเอง เช่นที่มันดาเลย์ก็มีการต่อไปที่ย่างกุ้งก็มีประมาณ ห้าพัน เล่ม หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็จะเป็นหนังสือพิมพ์ขนาดจิ๋วที่ขนาดกระดาษ สี่ เอ นี่แหละ สะดวกที่สุด เพราะว่าหากระดาษได้ง่าย และเมื่อตีพิมพ์แล้วที่พิมพ์เอาไปประมาณ ห้าพัน ฉบับนั้นก็เท่ากับว่าแจกจ่ายผู้คนทั้งหลาย เพราะว่าสื่อทั้งหมดถูกควบคุมโดยทางการ ทำอะไรมากไม่ได้ หนังสือพิมพ์จึงต้องชื่อโมโลทอฟ และนี่ครับวิธีการแจกจ่ายก็เดินแจกตลาดให้แม่ค้าพ่อค้าได้อ่านเพื่อจะได้รู้ว่ากระบวนการของประชาชนขณะนี้ไปถึงไหน นี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการดิ้นรนต่อสู้ที่น่าสนใจมากนะครับ ผมไม่เคยคิดว่าคนรุ่นใหม่ของเมียนมานั้นจะมีวิธีสร้างสรรค์ใหม่ๆที่จะสามารถทำให้ตัวเองนั้นอยู่ตรงกลางของการเคลื่อนไหวปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงประเทศอย่างกล้าหาญเช่นนี้เลย เพราะว่าการสื่อสารเช่นนี้กฎหมายของรัฐบาลทหารมีความผิดรุนแรงด้วยครับ แต่ว่าเขาไม่กลัว เขาบอกว่านี่คือวิธีการที่เขาสามารถจะสื่อสารไปถึงประชาชน โดยที่ไม่สามารถใช้สื่อวิทยุโทรทัศน์อย่างที่ทางรัฐบาลทหารใช้อยู่ขณะนี้ ดังนั้นจะเห็นถึงการดิ้นรนต่อสู้ที่เป็นไปทุกรูปแบบ สังเกตนะครับว่าผู้ประท้วงขณะนี้จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า จะใช้วิธีการอย่างนี้ครับ เดินขบวนเข้าไปตรอกซอยเสร็จและสลายตัว จะไม่มีการปักหลัก จะไม่มีการวางแนวปะทะกับตำรวจหรือทหารอีก เพราะรู้ว่านั่นไม่ใช่วิธีการที่จะเอาชนะได้ มีแต่จะบาดเจ็บล้มตายกันมากกว่า ดังนั้นทั่วประเทศจึงลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยวิธีการต่างๆ จังหวะนี้เป็นจังหวะสงกรานต์ก็ประกาศเลยครับว่าไม่เอาด้วยกับสงกรานต์ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ของสงกรานต์นี้ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของตัวเอง แต่ที่น่าเห็นใจก็คือว่าหลังสงกรานต์แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าไม่มีใครสามารถจะบอกได้ว่าทางกองทัพนั้นจะผ่อนคลายยอมฟังเสียงเรียกร้องทั้งจากในประเทศและนานาชาติให้ยุติการปราบปรามอย่างรุนแรง ยอดผู้เสียชีวิตที่ถูกทหารตำรวจยิงทำร้ายยังเพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลา ตัวเลขที่ไม่เป็นทางการ เจ็ดร้อยสิบ ขึ้นไปครับ ที่บาดเจ็บที่ถูกจับเป็นพัน ที่ถูกจับไม่ต่ำกว่า สามพัน ที่บาดเจ็บเท่าไหร่ไม่รู้ ตัวเลขยอดคนตายนั้นก็เพียงแต่เท่าที่สามารถจะไปหาชื่อได้ และสามารถจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไร แต่สำหรับคนที่หายตัวไป คนที่ทหารทำร้ายเสร็จลากขึ้นรถไม่รู้เป็นหรือตายเนี่ยยังต้องดูว่าจะอยู่ที่ไหน นี่คือตัวเลขล่าสุดที่ให้เห็นครับ เจ็ดร้อยสิบสี่ นี่มาจาก เอ เอ พี พี สมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลทุกวัน บอกว่าขณะนี้จับไปแล้ว สามพันห้าสิบสี่ คน และถูกฆ่าไปแล้ว เจ็ดร้อยสิบสี่ คน สิ่งที่ตามมาก็คือทางผู้ประท้วงยังยืนหยัด ผ่านมาสองเดือนเศษก็ยังสู้ต่อ แต่เศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ ธนาคารโลกประเมินแล้วครับว่าเศรษฐกิจของเมียนมาตั้งแต่รัฐประหารเป็นต้นมานั้นหดตัวอย่างรุนแรง เป็นไปได้ว่าถึงวันนี้ จี ดี พี หรือผลผลิตมวลรวมของเมียนมาลดไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนเริ่มจะขาดแคลนอาหาร ประชาชนเริ่มจะรู้สึกว่าถูกกดดันหนักหน่วงขึ้น ทางกองทัพแม้จะโดนโดดเดี่ยว แม้จะโดนกดดัน แม้จะโดนคว่ำบาตร แต่ก็ยังมีลู่ทางที่ตัวเองจะสามารถกดดันทำให้ไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้ จะได้หรือไม่ต้องดู แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาขณะนี้ต้องรอให้มีการพูดจา ต้องทำให้เห็นว่าถ้าหากฝ่ายทหารไม่ต่อรองไม่เจรจา ก็จะเผชิญกับหายนะที่โดนโดดเดี่ยวกดดันหนักหน่วงยิ่งขึ้น เราไม่สามารถจะบอกได้ครับว่า กองทัพเมียนมาจะยอมเจรจาหรือไม่ แต่ถ้าฟังจากแถลงการณ์ฟังจากน้ำเสียงของโฆษกกองทัพบกที่ออกมาแถลงเกือบทุกวันในช่วงนี้ มีความมั่นใจ ยืนยันว่าทุกอย่างจะกลับไปสู่ภาวะปกติ และบอกด้วยว่าวิถีชีวิตคนเมียนมาจะกลับมา บอกว่าการประท้วงค่อยๆแผ่วแล้ว นี่คือเขาอ้างจากฝ่ายกองทัพ แต่ผมไม่เชื่อ เท่าที่ดูผมก็เชื่อว่าการประท้วงยังจะเดินหน้าต่อไป และแรงกดดันจากนานาชาติจะไม่หยุด สหประชาชาติสหรัฐยุโรปจะเดินหน้ากดดันต่อไป เสียงเรียกร้องให้มีการทำอะไรที่เข้มข้นขึ้นยกระดับของการกดดันมาจากหลายๆฝ่ายขณะนี้ มีการเปรียบเทียบถึงขั้นที่ว่าอย่าให้พม่ากลายเป็นซีเรีย อย่าให้กลายเป็นประเทศที่มีแต่สงครามกลางเมือง ยืดเยื้อไปยาวนาน กรณีซีเรียนี่สิบปี ตายไป สี่แสน ห้าแสน คน มีผู้ลี้ภัยหนีออกจากประเทศไม่ต่ำกว่า หก ล้านคน อย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์สำหรับพม่า หรือว่าสำหรับเพื่อนบ้านสำหรับชาวโลก เพราะภูมิภาคนี้จะไร้เสถียรภาพ ถ้าพม่าตกอยู่ในภาวะสงครามกลางเมืองยืดเยื้ออย่างซีเรีย คำเตือนนี้แปลว่าต้องการให้ประชาคมโลกทำอะไรมากไปกว่าที่เห็นอยู่ปัจจุบัน และต้องการเห็นว่าการออกแถลงการเฉยๆ แม้กระทั่งการคว่ำบาตรที่เป็นเฉพาะจุดที่เรียกว่า targeted sanctions ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เกิดผลอะไรกับกองทัพเมียนมา ดังนั้นจะต้องมีการกดดันเพิ่มขึ้น มีการเสนอเช่น ให้ประกาศ no fly zone ห้ามบินในเขตต่างๆในเมียนมา เพื่อไม่ให้ฝ่ายกองทัพส่งเครื่องบินไปถล่มฆ่าเด็กคนแก่ผู้หญิงอย่างที่ทำมาแล้ว สอง Arms Embargo คือการห้ามส่งอาวุธทุกชนิดเข้าไปในเมียนมา ไม่ว่าจากประเทศไหนก็ตาม สาม ตัดท่อน้ำเลี้ยงการเงินมากกว่าที่เป็นอยู่ขณะนี้ นี่คือเสียงเรียกร้องที่เพิ่มเข้ามา และผมก็เชื่อว่าสัปดาห์นี้หลังจากสงกรานต์เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์แล้วก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้ ความเคลื่อนไหวของอาเซียนกับจีน รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่พยายามจะจัดให้มีการประชุมผู้นำระดับผู้นำคงจะต้องมีข้อสรุปอะไรบางอย่าง เพื่อนำไปสู่การออกมาตรการร่วมกัน ที่จะแก้ปัญหาเมียนมาทางใดทางหนึ่ง เพื่อไม่ให้ความรุนแรงการตามไล่ล่าสังหารนั้นยังเดินหน้าต่อไปอย่างที่น่ากลัวอยู่ขณะนี้ที่เห็นอยู่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ